สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปร่วมเจาะลึกกับอีกหนึ่งธุรกิจขายตรงน้องใหม่ครับนั่นก็คือบริษัทโซคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยในส่วนของโซนับจากนี้ต่อไปครับรวมถึงทิศทางของธุรกิจก็ได้นั่งอยู่ข้างผมแล้วครับนั่นก็คือคุณเพ็ญทิพย์โปสยานนท์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทโซคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับในส่วนของโซนะฮะต้องเรียนถามคุณเพ็ญทิพย์นิดนึงฮะวันนี้โซ เริ่มดำเนินธุรกิจได้นานขนาดไหนและสาเหตุของการเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นมายังไงฮะ
เข้าปีที่ 3 แล้วค่ะปีนี้ดำเนินธุรกิจมาเต็มที่ตั้งแต่ปลายปี
ครับ
54 ค่ะนี่ก็กว่าครึ่งปีแล้วของปี 57 ก็สาเหตุที่เข้ามาดำเนินธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะคะขายตรงก็เพราะว่าทางเราเองกับธุรกิจครอบครัวเองก็มีสินค้าที่ดีอยู่ในครอบครัวอยู่แล้ววิจัยกันมาเป็น10
อืม ครับ
ปีแต่ละชิ้นเนี่ยนะคะที่เห็นอยู่
ครับ
ก็อยากจะ นำลงสู่ผู้บริโภคอย่างให้มันครบถ้วนจริงๆอะค่ะ
อืม ครับ
หมายถึงครบถ้วนในด้านไหนคือครบถ้วนว่าผู้ที่ใช้เองแล้วรู้สึกดีเพราะว่าเรารู้สึกว่าผลลัพธ์ของสินค้าจากที่เราวิจัยมาเนี่ยมัน
ครับ
เรารู้สึกดีกับมันมากๆเราก็อยากให้คนที่
อืม
ไม่ใช่แค่บ้านเราเองที่ใช้หรือคนที่เราให้ที่ได้ใช้แล้วรู้สึกดีคือให้ก็ให้ไม่เพียงพอแล้วล่ะค่ะ
ครับ ครับ
คือให้กับแค่พนักงาน ในบริษัทก็
คืออยากจะให้คนอื่นได้ใช้สินค้าตรงนี้ด้วยเนาะนะฮะ
ใช่ ค่ะ
มีการศึกษาในส่วนของธุรกิจตรงนี้มานานมากน้อยขนาดไหนกว่าที่จะมาเริ่มจริงๆจังๆเนี่ย
นานมากอ๋อหมายถึงเรื่องเครือข่ายเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็พอสมควรนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเรื่องศึกษาในเรื่องของเชิงของสินค้า
อืม
เป็น10 ปีเป็น10 ปีเลยละค่ะ
ครับ
กว่าจะมาเป็นสินค้าได้ชิ้นหนึ่งนะคะ
อืม
ฉะนั้นก็พอ
ครับ
มันมองอย่างนี้ค่ะพอเรามีสินค้าที่เรารู้สึกว่ามันดีมากๆเนี่ย
ครับ
เราก็เลยมาศึกษาเครือข่ายมากกว่า
อืม
มองตรงนั้นเราศึกษาว่าจะทำยังไงให้สินค้าเนี่ยถึงผู้คนทั้งหลายแบบเป็นลักษณะเป็นผู้ให้ที่พูดว่าเป็นผู้ให้ไม่ใช่ว่าแบบต้องว่ารู้สึกว่าต้องดีนะเป็นผู้ให้แต่หมายถึงเรารู้สึกว่าสินค้าดีเราไม่ว่าใครใช้เขาจะรู้สึกดีขึ้นกับร่างกายกับสุขภาพตัวเองอะค่ะ
ครับ อ่า ครับ อืม
แล้วเราก็เลยมองว่าแล้วทำยังไงดี ในเมื่อถ้าเราให้คนในครอบครัวใช้หรือให้คนที่เราเคารพแล้วก็ให้พนักงานมันเริ่มให้ไม่ไหวให้ไม่พอค่ะ
ครับผม
เราก็อยากจะให้มากขึ้นบางทีเขาก็ไม่กล้าขอ
อืม
เราก็เลยมามองว่างั้นเราคงต้องขายแล้วล่ะและเราก็ไม่กล้าขายแต่เราก็มามองว่างั้นเราต้องหาวิธีที่ทำให้มันขายแล้วมันสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
ก็เลยมาเลือกเอาว่าจะอยู่ในธุรกิจรูปแบบไหนใช่ไหม
อืม
จะไปขายเข้าห้างมันก็รวยกันอยู่ไม่กี่บ้านนะคะเราก็เลยมามองขายตรงนี่แหละ
นะฮะ ครับ
แปลว่ามันได้กับทุกคนคือหนึ่งคือใจเราเนี่ยอยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงเราไม่ได้มองเรื่องเงินเราไม่ได้ลำบากเราไม่ได้มองตรงนั้นแต่หมายถึงเราอยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงเพราะเรารู้ว่าแบบคนทั้งหมดเนี่ยเขาขาดตรงนี้นะคะขาดในเชิงของพลังงานของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นเรารู้ว่าเรามีนะคะ
ครับ
เราก็เลยมองว่า งั้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ให้ที่ดีที่สุดคือคนที่ใช้เองต้องได้ด้วยหมายถึงได้ทั้งสุขภาพและถ้าได้เงินด้วยมันยิ่งแบบ
อืม มันยิ่งแจ๋วเลยยิ่ง work เลยนะ
มันยิ่งมีความสุขสำหรับเราผู้เป็นเจ้าของ
ครับ นะฮะ
เราก็เลยมาเลือกแล้วก็ตกลงปรงใจกับธุรกิจ ขายตรงเครือข่าย
ขายตรงตรงนี้ที่โซคอร์ปอเรชั่นนะ
ใช่พอมันใช่พอมันรู้แล้วว่าพอมันศึกษาแล้วว่ามันใช่ว่ามันเป็นต้องเป็นธุรกิจขายตรงนี่แหละสินค้านี้ถึงจะสมบูรณ์ที่สุดให้กับมนุษย์ทั้งหลาย
อืม ครับ
เราก็เลยแบบตั้งมั่นเลยว่าโอเคงั้นเราทำขายตรงนะ
อืม
เราก็เลยตั้งโจทย์ว่าเราจะทำยังไงกับสินค้าของเรา
ครับ
ก็เลยมาได้เป็นแบรนด์โซลเนี่ยแหละค่ะ
อืม
SOL โซล ก็มาเป็นสินค้าทีละชิ้นคือออกแบบรูปลักษณ์ทั้งชื่อทั้งโลโก้ทั้งสินค้าในคอนเซปต์กี่กลุ่มคือออกแบบเป็นโครงสร้างเป็นเหมือน
ครับ
organization chart เลยค่ะ
อืม
ว่านี่พูดถึงเฉพาะเรื่องสินค้านะคะ
ครับ แล้วถ้า
มันก็จะเป็น
ครับผม
category ของมัน
ทำไมถึงต้องเป็นโซนะฮะ มันเป็นสินค้าจากเกาหลีหรือจากอะไรหรือเปล่าหรือยังไงเป็นของคน่ไทยไหม
มันเป็น ไม ใช่เป็นของคนไทย
เพราะบางคนอาจจะสงสัยเป็นของเกาหลีอะไรหรือเปล่าของเรา 100%ชัวร์แน่นอนนะ
100% ไม่ใช่ ของเรา 100% เผอิญมีคนชอบแซวว่าหน้าเหมือนเกาหลีเลยชื่อโซลหรือเปล่า
อ่าครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
อือฮึ
ของคนไทย 100% ค่ะ
ครับ
ก็วิจัยเองโดยคนไทยผลิตเองอะไรที่เราคิดว่า
อ่า
ถ้าเรารู้ว่าของคนไทยดีเราก็จะเลือกที่คนไทยก่อน
ครับ อืม
คือเราอย่างที่บอกเราตั้งหลักคือสร้างประเทศด้วย
ครับ
ให้คนภูมิใจให้กับคนไทยของเรา
อืม
นี่ก็อีกหนึ่งองค์ความคิดของเรา
ครับ อีกหนึ่งนะฮะถามคุณเพ็ญทิพย์นิดนึงในส่วนของสินค้าตัวไหนครับที่เยอะแยะมากมายเนี่ยตัวที่โดดเด่นที่ว่า
ค่ะ ที่ดังที่สุดเหรอคะ
ดังที่สุดของโซเนี่ย
Hydro Solution
เป็นอะไรครับ
เป็นน้ำแร่ ที่มีทองคำแล้วก็
อ่า
silver แล้วก็พลังงานพลอย
มันโดดเด่นกว่าที่อื่นยังไง
เพราะว่ามันเทคโนโลยีมันสูงมากค่ะมันเป็นนาโนเทคโนโลยีแล้วก็กว่าที่จะมาเป็นนาโนมันเทคโนโลยีมันต้องล้ำกว่านาโน
ครับ อืม
แล้วจะทำยังไงให้มันมีพลอย
ครับ
แล้วก็ทองคำแล้วก็ silver แล้วแค่นี้ไม่ต้องมีสาร active ตัวอื่นเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบหน้าคุณยกกระชับได้
ครับผม
ผิวพรรณคุณเปล่งปลั่งได้นี่พูดถึงความสวยงามนะแต่เรามองถึงเป้าหมายคือสุขภาพข้างใน
อืม อ่า ครับ
นะคะสุขภาพร่างกายข้างใน ซึ่งมันได้ตรงนั้นมันถึงจะมาได้ความสวย
ครับผม
นี่แหละค่ะโซ
เราก็มีสินค้า
แล้วกับ Hydro Solution
หลากหลายนะเป็น
มากมายตอนนี้ 30 รายการแล้วก็กำลังจะออกใหม่อีก
อ่า
ปีนี้วางไว้ว่าน่าจะออกไม่ต่ำกว่า 6-8 รายการนะคะ
เรียกว่าจะเพิ่มอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ให้กับคนเครือข่ายได้อย่างมากเลยทีเดียวนะอยากถามคุณเพนทิพย์นิดนึงในตลอดระยะเวลา2ปีและกำลังก้าวสู่ปีที่3ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับของโซเนี่ย
ปีนี้นับว่าดีมาก
ครับ
มากขึ้นไปอีกจาก2ปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ
2ปีที่ผ่านมาเราก็เนื่องจากเราตั้งใจอยากจะสร้างรากฐานของทั้งตัวบริษัทเองแล้วก็ความเสถียรของปริมาณของสินค้าที่ทำได้ออกมาอย่างต่อเนื่องก็
ครับ
2ปีก็นับว่าตอบโจทย์ได้ดีนะคะ 200กว่าล้านเกือบ300ล้าน
อืม อืม
มาปีนี้นี่ค่ะมาปี57เนี่ยก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณท่านนักธุรกิจทั้งหลายตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันณปีนี้ครึ่งปีนี้น่าจะเหยียบ500ล้านแล้วมั้งค่ะ
ครับ ครับอืม
ในปีเดียวในแค่ประมาณ 4-5 เดือนนี้ค่ะ
อืมครับ
ก็ คือความรู้สึกของทิพย์ไม่ได้มองที่ยอดนะทิพย์รู้สึกว่าแบบสินค้าของโซเนี่ยไปถึงผู้บริโภคได้มากมายมหาศาลจริงๆ
นะฮะ
มันก็เหมือนเป็นฝันที่เราคิดว่าเราอยากจะช่วยคนให้เขารู้สึกผ่อนคลายสบายหายปวดขาหายปวดหลังนอนหลับได้ตอนตีสองที่ต้องตื่นขึ้นมาทรมานกับร่างกายมันมีความชื่นใจตรงนั้น
ครับ
มันถึงได้แบบมีความสุขในการทำงานทุกๆวัน
เรียกว่าเป็นสินค้าโดนใจนะกับผู้คนคนเครือข่ายอย่างมากเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากสินค้าหรือแผนการตลาดหรืออะไรหลายๆอย่างอ่ะเรามีปัจจัยตัวไหนฮะที่มาช่วยกระตุ้นให้เราแบบคนรู้จักหรือเติบโตอะไรเงี้ยเรามีการตรงนี้ไหม
ตอนนี้ก็ หลายๆอย่างที่เราร่วมทำร่วมมองเป็นงานวิจัยซะมากกว่านะคะอย่างเช่นร่วมทำกับ
ครับ ครับ
Air Force Central FC
เป็นการจับมือส่วนของสโมสร
ใช่ค่ะสโมสรนักฟุตบอลเพื่อที่จะให้เห็นศักยภาพของอย่างมาเซลอย่างเงี้ยค่ะ
ฟุตบอลนะ ครับ อ่า
เนื่องจากไม่มียาโดปมีแต่ธรรมชาติทั้งนั้นอะไรเงี้ยแล้วทำให้ความเสถียรของการความแม่นยำของร่างกายเตะแม่นอะไรแม่นอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ครับ อ่าครับ
แข็งแรงขึ้นเจ็บน้อยลงเมื่อบาดเจ็บแล้วหายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนเป็นงานวิจัยที่ทำให้เราตอบโจทย์กับสมาชิกเราได้มากขึ้น
อืม ครับ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ มาคุยกับสื่อ
อ่าครับ
บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ นอกนั้นก็เป็นพวกโปรโมชั่นตามปกติที่เรามีอยู่แล้วในธุรกิจเช่นการไปท่องเที่ยว
ครับ อืม
และที่สำคัญคือเราเน้นมาตั้งแต่ปีแรกอะค่ะ
ครับ
โซเน้นในเรื่องของการให้ยังไงไม่ใช่แค่พูดว่าให้เรา
ครับผม
ให้ลงสู่ โลกใบนี้ด้วย เช่นเรื่องของงานบุญ งานทำการกุศล แล้วก็เอาของไปแจกตามโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยกิจกรรมเรามองไปถึงกิจกรรมสัมพันธ์ระหว่างเรากับนักธุรกิจ
ครับ
เราอยากจะมีความปฏิสัมพันธ์กับเขาให้มากขึ้นค่ะ
ครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งในส่วนของภาพความสำเร็จของโซในช่วง
ก็
2 ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกับคุณเพ็ญทิพย์ครับถึงยุทธศาสตร์การบุกตลาดนะครับในปี 2557 นี้ครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เจาะลึกเกมการตลาดหมอเสง ผู้สร้างตำนานหน้าใหม่ขายตรง แบงค์พาณิชย์เมินกฎเหล็กธปท.ลักกลับหักบัญชีลูกค้าซื้อประกัน ตลาดรถยนต์เร่งเครื่องเพิ่มออปชั่น ปรับตัวรับวิกฤตเศรษฐกิจพ่นพิษ ผู้เชี่ยวชาญย้ำอุตสาหกรรมความงามไทยไป AEC จะให้ดีต้องมีแบรนด์ ขายตรงเร่งเครื่องสร้างความแกร่ง เสริมตำราลบมุ่งเน้นระบบเทรนนิ่ง ขายตรงไตรมาส 2 อุณหภูมิร้อนชา หลายค่ายรุกเครือข่ายครบเครื่องเร่งแจ้งเกิด ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีสื่อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้